วิธีฟื้นฟูผิวบริเวณหน้าผากให้สวยเรียบเนียนไร้ริ้วรอย การออกกำลังกายบริเวณหน้าผากโดยเฉพาะจะช่วยกระชับกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากให้แข็งแรงขึ้น ลดการเกิดร่องลึกทั้งแนวนอน แนวตั้งบนหน้าผาก และเส้นขมวดคิ้ว และยังช่วยให้ใบหน้าของคุณดูอ่อนเยาว์สดใสขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน และทาครีมบำรุงผิวที่คุณมี ท่าที่หนึ่ง ประสานมือ วางที่หน้าผาก อย่าให้เกิดเส้นที่หน้าผาก ตามองบน และทำตาโตค้างไว้ ห้า วินาที ทำ ห้า ครั้ง ท่านี้จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก ท่าที่สอง วางนิ้วชี้เหนือคิ้ว นิ้วโป้งที่แก้ม โค้งเป็นวงกลม กดเล็กน้อย อย่าให้เกิดเส้นที่หน้าผาก หลับตา ห้า วินาที ลืมตา ห้า วินาที ท่านี้จะช่วยลดริ้วรอยของคิ้ว และช่วยยกเปลือกตาขึ้น ทำสองครั้ง ท่าที่สาม ใช้นิ้วชี้ลากจากหัวตาขึ้นไปเหนือหัวคิ้ว ทำสลับกับอีกข้าง ทำ ยี่สิบ ครั้ง ท่านี้จะช่วยลดเส้นขมวดคิ้วและเส้นแนวตั้งบริเวณหน้าผาก ท่าที่สี่ วางปลายนิ้วชี้และนิ้วกลางระหว่างคิ้ว กดและเลื่อนขึ้นช้าๆไปที่ไรผม ทำห้าครั้ง ท่านี้จะช่วยลดเส้นขมวดคิ้วและเส้นแนวตั้งบริเวณหน้าผาก ท่าที่ห้า วางสันมือบริเวณหน้าผาก นวดขึ้นลงสลับไปทางซ้ายและขวา ไล่ไปถึงขมับ ทำ สามสิบถึงหกสิบ วินาที ท่านี้จะช่วยลดเส้นแนวนอนบริเวณหน้าผาก ท่าที่หก กำมือวางที่กลางหน้าผาก ลากลงมาที่ขมับ ทำ สามสิบ วินาที ท่านี้จะช่วยกระชับผิวที่หน้าผาก ทำให้หน้าผากของคุณเรียบเนียนขึ้น เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำวันละ หนึ่งถึงสอง เซตนะคะ และเช็คผลภายใน สอง สัปดาห์ค่ะ ถ้าคุณยังเห็นผลไม่ชัดเจน เราแนะนำให้คุณทำซ้ำตามโปรแกรมนี้อีกครั้งค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ